สมัยผมวิทยานิพนธ์ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันก็จะมีความตื่นเต้นเพราะว่าโอ้ปีห้าต้องทำ thesis คณะอื่นเขาไม่มีกัน นะครับ ปกติในต่างประเทศ thesis นี่เขาเรียกสำหรับนิสิตปริญญาโท
อืม
นะครับ ปริญญาตรีก็จะเรียก final project แต่ประเทศเราก็เราก็ปั้นให้มันดูแล้วขลังดีนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะก็จะทำวิทยานิพนธ์ก็ เป็นเรื่องใหญ่ แล้วสมัยผมก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ ตอนเข้าทำก็สี่ห้าสิบคนนะครับ ตอนจบก็ยี่สิบกว่าคนเท่านั้นเอง ผมก็ผ่านมาได้กระท่อนกระแท่นเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นทุกทุกทุกคนอยู่ที่คณะ สมัยผมยังนอนคณะ ทำที่คณะพ่อแม่เอาข้าวมาส่งได้ และอาจารย์ก็จะมาดูเพลท เหตุผลก็คือคุณต้องทำเอง มือล้วนกระดาษเขียน draft พ่น airbrush แล้วก็พอวันสัก สองสามวันสุดท้ายก็อนุโลมให้รุ่นน้องรุ่นพี่มาช่วยกัน เขาก็เป็น ก็จะมีคนมาลุมของใครบางคน ก็ก็สนุกดีก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
การทำวิทยานิพนธ์ก็เอ่อ มีให้เลือกอะนะแต่หมายถึงว่าให้เลือกเอ่ออาจารย์กลุ่มอาจารย์ที่เราเราจะไปอยู่ด้วยใช่ไหมแล้วก็เสนอหัวข้อก็ยังคล้ายๆกับปัจจุบันนะครับตอนช่วง หลังๆเนี้ยก็จะมีการ มาทำงานที่สตูดิโอมันก็มีน้ำหนักนะในการที่ที่มาทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยเราก็เห็นเพื่อนๆทำช่วยเป็นการผลักดันหรือว่าช่วยการ พัฒนาแบบอะไรเงี้ยครับสมัยนั้นครับ ซึ่งก็ก็ จากตรงนี้ก็เห็น อาจจะต่างจากที่ปัจจุบันนิดหน่อยใช่ไหมที่ที่ไม่ค่อยได้มาทำกันที่สตูดิโอเท่าไหร่ละ อืม
สี่คนก็อยู่บ้านเดียวกันหมดตอน thesis จริงๆก็จริงๆเกือบทั้งออฟฟิศก็คือ partner ทั้งหมด
จริงๆเราเราจะเป็นปีแรกๆที่เขาไม่ให้ค้างคณะแล้วที่เข้าคณะใหม่ๆรุ่นพี่ที่โตที่พี่อะตอนตั้งแต่ตอนทำแบบเลยเขาก็จะค้างช่วงแบบทำอยู่เดี๋ยวเขาจะค้างคณะกัน
เขา
อย่างพวกพี่ก็ไปหาบ้านเช่ากันอะไรอย่างเงี้ยเองซึ่งพออยู่พอพี่อยู่ด้วยกันก็จะช่วยช่วยกันดูแบบกันเองด้วยสมัยก่อนมันยังเป็นแบบยุคคาบเกี่ยวระหว่างแบบ
เดี๋ยวดิจิทัล
physical กับดิจิตอลหมายถึงว่าแบบใช้แข่งกันละแต่ว่า แต่ก็ยังแบบมีงานมือเยอะพิมพ์พิมพ์เอาเยอะส่วนมากพี่น้องมันสเก็ตกันเยอะอยู่แล้วก็
ยังต้องปริ้นเอาท์ ต้องปริ้นเอา
ตอนเรียนคือพี่ต้องทำ thesis ที่เป็น โปรเจกต์เอ่อที่จะมีโครงการจริง หรือนำเสนอ ได้ในพื้นที่จริงบางบางส่วนน่ะพี่อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ transportation ของประเทศ คือพี่เป็นคนที่อินกับเรื่อง public transport มากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนทำ pre-thesis เนี่ยตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยทำเป็นเสนอโครงการปรับปรุงหัวลำโพงขึ้นมา แล้วก็พอมาถึงมาถึง thesis ของตัวเองนะครับตอนที่ทำ thesis จริงๆเนี่ยก็พบว่าโครงการที่น่าสนใจและมันต้องอยู่ในโจทย์ที่อาจารย์ให้ขอบเขตเนี่ยมันหายากมากเพื่อนพี่มาไปเห็นข่าวเว้ยมีเรือรบหลวงลำหนึ่งอ่ะกำลังจะปลดประจำการก็จะยกมาไว้ที่ กระบี่ แล้วก็มีแผนจะพัฒนาทำเป็น ศูนย์การเรียนรู้ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็เริ่มทำโปรเจกต์ไปอะไรเงี้ยคือวิธีคิดพี่อาจจะมีเรื่องของ innovation เรื่องของแบบชุมชนมาเกี่ยวข้องส่วนหนึ่งวิธีการทำงานของพี่เนี่ยอาจจะต้องมีการแบบลงพื้นที่นะครับแล้วก็มีการไปสัมภาษณ์กับ กับคนที่เป็นแบบคนในจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้บรรยากาศการทำ thesis เราแบบมัน real มากเลยเออคือมันเป็นการทำงานจริงที่ลงไปเจอ user ลงไปเก็บข้อมูลนะครับลงไปในเรือรบแป๊บหนึ่งมันมี space ที่มีความแบบ น่าสนใจแล้วก็ ไม่ใช่สถาปัตยกรรมทั่วไปที่เราจะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย แล้วก็มีการลงไปแบบไปอยู่ในจังหวัดกระบี่อยู่สามวันสองคืนมั้งแล้วก็ไปตะเวนแบบคุยกับชาวบ้านบ้าง คือคนที่อยู่จังหวัดกระบี่จริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าเขาว่าอยากได้ความเจริญเขาอยากได้ ก็คือเมืองพัฒนาได้การแบบ develop ตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่เราบางทีเราจะมองว่าเอ้เราอยาก add in ความเป็นจังหวัดเขาเข้าไปอะไรเงี้ยแต่เขารู้สึกว่าเขาพอแล้ว อืม เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเราควรนำเสนอสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆคือความ civilize อันนี้ก็คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออเราเราเราไปเจอเนาะ คือจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นยุคที่ต้องเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้เฟื่องฟูดีกว่า เออเรารู้สึกว่า เออในเมื่อเราทำ transportation ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องศูนย์การเรียนรู้อะไรเงี้ยอืมก็เลยเลือกโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่อยู่ในเรือรบอ่ะเออโปรเจกต์แบบนี้แหละที่เราอยากลองนำเสนอให้กับ อาจารย์หรือว่าคนอื่นๆได้เห็นงานของเราอะไรเงี้ยครับ
ที่สิ่งที่เคยทำ
อ๋อที่ทำ
museum รูปถ่าย
เป็นเรื่องเทคโนโลยีทางภาพ ก็ใช้อยู่ตรง ตรง museum วิทยาศาสตร์ที่เป็นพวกสี่ตรงคลองหก ไปที่
ที่ทำศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ใส่ตรงข้างรถไฟไม่เป็นตึกปัจจุบันเพราะว่า กินทำพอเรียม
เรียม
อควาเรียมที่ ตรังที่หาดเจ้าไหมอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม
ที่ทำห้องสมุดประชาชนตรง
ก่อน
สวนโรงงานยาสูบ จริงๆสิ่งที่สนใจคือ learning center แล้วรู้สึกว่าเออมันทำยังไงให้มันมากกว่าการแค่มึงไปแค่หนังสือห้องสมุดแบบปกติแต่มันมีเรียนรู้อย่างอื่นอะไรเงี้ย สนใจตรงนั้นแต่ว่าก็ยังทำไม่ถึงนะคำมันไม่ชัดมันก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าห้องสมุดประชาชน
ปีสี่ที่ที่หักเข้าวิชาถ่ายรูปจากอาจารย์สันติ วิชาถ่ายภาพสถาปัตยกรรมแต่พอเป็น แค่ถ่ายรูปอาจารย์ก็จะบอกว่ามันเล็กไปไอ้นี่แม่งแค่ทำแบบห้องเล็กๆก็จบแล้วมันเป็นวิทยานิพนธ์ไม่ได้เหมือนเอาพวกแบบเทคโนโลยีทางภาพเกี่ยวกับเรื่องวิดีโอเรื่องแบบโฮโลกราฟอะไรพวกนี้มาด้วยมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าต้องถ่ายรูป
ที่รู้สึกว่าแบบอยากหาโปรเจกต์ที่แบบมันมี urban context หรือแบบ issue ของผังเมืองตรงนั้นที่แบบมันน่าสนใจอะไรเงี้ยเป็นตัว shape เออเลือกจากตรงนั้นก่อนแล้วก็เราก็ค่อยๆดูว่าแบบย่านไหนเราอยากทำ
ของของพี่ตอนนั้นทำอควาเรียมครับจริงๆมันมันเริ่มจากจริงๆพี่ชอบโปรเจกต์ที่มันทำทำตอนปีสี่เราได้ทำ museum อะตอนนั้นทำแล้วรู้สึกมันมันได้คิด space ได้คิดอะไรที่มัน มันแปลกกว่าโปรเจกต์อื่น
สมัยนั้นพี่เลือกทำเอ่อ contemporary เอ่อ art museum ครับเราก็อยากจะให้เลือก location ว่ามันอยู่ในสวนใช่ไหมครับ เอ่อประเด็นของพี่อ่ะก็คือพยายามที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ของสวนสาธารณะซึ่งเป็นแบบ public area ที่ที่คนเข้ามาใช้เนี่ย แล้วก็เอ่อเข้ามา เอ่อใช้งานหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับตัวอาคารเพื่อให้เขาเข้าถึงงานศิลปะได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็ มีความเข้าใจว่าเอ่อเราเราอย่างพี่เองนะตอนที่พี่ทำอ่ะพี่ก็มีความเข้าใจว่า element บางอย่างเช่นตอนนั้นพี่ก็ทำเหมือนแบบ sunken courtyard หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่เป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยเพื่อส่งเสริมแล้วก็แบบเป็นส่วนหนึ่งของของการ key ในการออกแบบเออ ซึ่ง มันก็เป็น element ที่เลือกเพื่อที่จะต่อต่อกับประเด็นที่เราเรากำหนดขึ้นมาครับ
คือตอนแรกอะอยากทำสนามกีฬา แต่ว่าก็ถูกคัดค้านโดยอาจารย์หลายท่านรวมทั้งอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยก็บอกว่า เสนอไปบอกว่ามันเป็นงานวิศวกรรมเยอะ เราก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ก็ เราก็เป็นเด็ก ดื้อเงียบนะ เราก็ไม่ได้เอ้าไม่ไม่ทำก็ทำอย่างอื่น ก็เลยไปทำ resort hotel ที่เกาะล้าน ก็คือนั่งเรือข้ามไปเกาะล้านไปใช้ชีวิตอยู่บนเกาะ แล้วก็ เพราะเกาะล้านเนี่ยมันไม่มีโรงแรม จนบัดนี้ก็ยังไม่มีโรงแรมบนเกาะล้านเลย ก็ตั้งใจทำว่าคิดว่าดีแล้ว แต่มันก็ไม่ดีพอนะครับ มันก็มันก็เป็นเรื่องปกติในวัยเด็กเราก็จะ เราก็จะคิดว่าเออนี่เราคิดอะไรเป็นทางเดียวอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้เผื่อ ทางอื่น ท้ายที่สุดก็ มันก็เป็นบทเรียนให้เราโตขึ้นแล้วก็ทำอะไรที่ดีขึ้นในอนาคตอะเนาะ มันไม่ได้หมายความว่าเออ thesis มันเป็นทั้งหมด แต่ตอนนั้นอะรู้สึกเป็นทั้งหมด
อย่างถ้าเกิดเรื่องเรื่อง research skill ที่ว่าได้ระดับหนึ่งเราจะพยายาม research กว้างขึ้น มากกว่าการดู case study อย่างเดียว ในส่วนกับตัวเองก็จะได้จริงๆนะได้เรื่อง attitude เยอะนะแบบในเรื่องของว่าแบบ เรื่องของการผ่อนหนักผ่อนเบาเวลาเราทำงาน
จริงแล้วถ้าเราเทียบดูเนี่ย thesis มันเหลือประมาณแบบยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของตารางงานจริง เนื้อทั้ง process
เหมือนยี่สิบเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์เดียวมั้งตอนเรียนที่แบบที่เราได้กำหนด method ในการทำงานทั้งหมดเองใช่ป่ะสิ่งที่ได้ทำได้จริงๆคือแบบเราได้ set route ในการออกแบบเออตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ
วิธีการ
เออว่าแบบเราจะเริ่มจาก research นะเฮ้ยเราจะเริ่มจากการแบบ การสัมภาษณ์นะแต่โปรเจกต์แต่ละคนไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่ว่าเรา เราเลือกที่จะขีดเส้นแบบไหน
คืออันนี้ที่พี่ว่าน่าสำคัญคือพวก
แต่ไม่ดี
เอ่อการ make decision เพราะว่า thesis มันจะเป็นครั้งแรกที่จะมีคนให้ความเห็นมึงถึงสามคน แต่ต้องบอกว่าไอ้การที่ฟังเขาเราไม่ทำตามมันไม่ใช่ว่าเราดื้อนะ
กำหนด อืม
ต้องต้องต้องเคลียร์ก่อนเราไม่ได้ดื้อแต่เราเราเราต้องเชื่อตัวเองว่าเราจะใช้ใคร ในการที่เราเอามา integrate กับความเชื่อของเรา
แต่แต่ก็อย่าไปแอน
เออแต่แต่อย่าไป
เออ
against มากนะหมายถึงว่าเราก็ฟังเขาแล้วก็ให้เหตุผลว่าทำไมทำไมเราคุยกัน
คอมเมนต์มันไม่ใช่เรื่องของ judgment ที่บอกว่าผิดหรือถูกมันเป็นแค่แบบหนึ่ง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 ประโยคนึงที่มาบอกว่าแบบเอออันนี้มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับดังนั้นแบบพี่ว่าเรื่องพวกนี้พยายามพยายามฟังแบบเป็นกลางแล้วแบบคิดไว้เสมอว่าแบบไม่ได้ใช้ตอนนี้แต่จะใช้ตอนอื่นอย่าเพิ่งไป against ว่าดีหรือไม่ดีตรงนี้นะครับ
สิ่งที่ได้มาจากงานนี้จริงๆอ่ะคือความท้าทายแล้วก็น่าจะเป็นความความกล้ามั้ง อืมคือพี่กล้าที่จะรู้สึกว่าลองอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนเจ็บก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยตอนนั้นคิดแค่ว่า มันเป็นโอกาสเดียวในชีวิตที่เราได้ทำอะไรแบบเนี้ย เออ
ก็คือมันก็คืองานหนึ่งชิ้นเท่านั้นเองแหละตกลงงานทุกชิ้นน่ะมันมาต่อยอดหมดอะงานตลอดห้าปีที่เราพัฒนาการมานะครับ แต่งาน thesis นั่นก็เป็นก็เป็น ก็เป็นงานสุดท้ายนะครับ ที่ที่เรา ส่วนผมเองเวลาสอนสื่อผมก็พยายามจะบอกทุกคนว่าเป็นงานสุดท้ายนะเป็นงานที่สนุกมันจะไม่ได้ทำอะไรดีๆอย่างนี้แล้วนะ เพราะว่าเป็นชีวิตจริงเนี่ยบางทีมันไม่ได้สนุกเหมือนกับตอนเรียน ไม่มีผลกับกับชีวิตเท่าไหร่หรอก thesis นะครับ
อืมระวังห้า
มีความรู้สึกความทรงจำกันนั่นเนี่ยที่ว่าเราได้ทำอะไรแล้วสนุก